กับสวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้สวัสดี FC ทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยทุกคน วันนี้วันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 เย็นนี้เรามีไลฟ์สด 3 ทุ่มรัฐบาลไทยธูปปู่ใครที่รอนะครับก็เข้ามาดูได้เลย แล้ววันนี้อาจารย์มีแนวทางลาวพัฒนากับฮานอยลงให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปดูแนวทางลาวพัฒนาแนวทางฮานอยกันเด้ออ่ะเรามาดูนะครับ นอยวันนี้นะครับเด่น 8 ฟัน 8 รูด 8 วิ่ง 8 ครับมี 8 9 มี 90 มี 86เนี่ยปรับจอใหญ่ก่อนมองไม่เห็น โชว์โชว์โชว์ <laughs> นะครับมี 89 มี 80 เอ้ยมี 89 มี 90 มี 86 3 ตัวมีเม็ดเดียวมี 8008 3 ตัวมี 809 กับ 806 ครับ 809 กับ 806 นะครับ นี่คือฮานอยรูด 8 ส่วนลาวพัฒนาวันนี้อาจารย์ไม่ได้จุดธูปนะครับอาจารย์ให้ชุดเน้นไปเลยลาววันนี้เด่น 1 ฟัน 1 รูด 1 วิ่ง 1 ครับมี 17 มี 78 มี 10 เม็ดเดียว 8118 ฟังอีกครั้งมี 17 มี 78 มี 10 เม็ดเดียว 8118 3 ตัวมี 187 กับ 180 ครับ 187 กับ 180 ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมตอนเย็นเจอกันไลฟ์สดรัฐบาลไทยฟันเน้นๆนะครับก็งวดปฏิหารย์ใหม่ให้คนซาใหม่ปูได้คัดคนตอนเย็นรอดูทุกปู่เราอาจมีเซอร์ไพรส์ครับสวัสดีครับฝากแชร์ด้วยเด้อพี่น้อง